สวัสดีค่ะ ทีมงานหนุ่ยเพื่อนเกษตรมาดูต้นฟักทองอวบๆใบแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นแปลงสาธิตฟักทองของเราในที่ประมาณ1ไร่อยู่บ้านนางามเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์ของ 4T แล้วก็อะมิโนไบโอเรสแล้วก็บวกกับอะมิโนไบโอแบล็กนะคะ ป้องกันรากเน่าให้ดูต้นว่าสมบูรณ์ขนาดไหนค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ลงอะมิโนไบโอเรสไปแล้วนะคะ กำลังจะติดผลนะคะออกดอกแล้ว ส่วนโฟทีลงไปแค่2รอบแค่นั้นเอง ดูลำต้นนะคะอวบมากดูใบนะคะ ความภูมิใจของทีมงานหนุ่ยเพื่อนเกษตรอีกเช่นเคยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามนะคะ ค่ะสนใจติดต่อสอบถามนะคะ ในขั้นตอนในการปลูกฟักทองให้ได้ผลผลิตดีๆแบบนี้แล้วก็สวยแบบนี้ สนใจติดต่อสอบถามกับทีมงานหนุ่ยเพื่อนเกษตรตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะคะ เราจะดูแลทุกขั้นตอนนะคะ ติดต่อได้ค่ะ นี่คือผลผลิตนะคะ เมื่อกี้เราดูต้นแล้วนะคะ EP แรก ทีนี้มาดูผลผลิตสวนนี้นะคะ จากสวนสาธิตของเราให้ดูขนาดฟักทองนะคะ ทั้งมันนะคะ ทั้งลูกโตให้มาดูใกล้ๆนะคะ ให้ซูมให้ดูใกล้ๆเลยลูกโตๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ผลงานของอะมิโนไบโอเรสกับโปรทีนะคะ ให้ดู ขนาดนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคะ อยากได้ผลผลิตแบบนี้ ติดต่อทีมงานหรือเพื่อนเกษตรตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะคะ